สวัสดีค่ะ วันนี้ฟาร์มวัวน้องกีต้าร์นะคะ จะมาพามาเล่ วัว ปลาลายตุงชาตินะคะ ตัวนี้นะคะเหลือมออกซี่แล้วนะคะ เป็นลายตุงชาติแล้วค่ะ มาตัวก็เริ่มข้าวแล้วนะคะข้าวเผือกค่ะ นี่นะคะตัวนี้ ตรงนี้นะคะ เป็นครอกลายตุงชาติเหมือนกันแต่มันปนกันอยู่นะคะ เหลือมออกซี่แล้วเหมือนกันค่ะ นี่เลยนะคะ ตรงนี้ปากกัดค่ะปากกัดครอบนะคะ ปากกัดครอบนะคะนี่ปากกัดครอบค่ะ ตรงนี้นะคะเป็นปากกัดแฟนซีนะคะปากกัดสวยงามเลยนะคะ นี่นะคะคือลายถุงชาดนะคะ ตัวนี้ ลายถุงชาดนะคะ ค่ะ